เจมต้องงดใช้ปาก1 อาทิตย์
พี่ก็บอกมันจะดูเข้มหน่อยชอบค่ะ
เอาละ
ในกล้องสีสวยมาก
เป็นการสู้ชีวิตอยู่นะพอสมควร Morning ค่ะ Morning ค่ะ ตอนนี้นะคะ9โมงเราก็อยู่กันที่สตูดิโอแล้วไม่ใช่สตูดิโออะไรนะเป็น CT Studio ถามว่าวันนี้มาทำอะไรฉันจะมาเปลี่ยนให้ตัวเองเนี่ยเป็นสายฝอเป็น Britney Spears เป็นแบบว่า Jennifer Lopez เป็นแบบว่าปากสวยๆเป็นกระจับแล้ววันนี้ลงสีปากเสร็จจะไปทำงานต่อเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้ vlog จะเป็นแบบยาวๆเพราะว่าจะลงสีปากปุ๊บได้ไหมแล้วไปทำงานต่อมาดูที่ว่ายังทำงานไหวไหมเพราะว่าวันนี้มีทั้งดีเจแล้วก็มีทั้งไปสัมภาษณ์น้องๆ Love Sick บอกเลย จึ้งมาค่ะ
คุณเจมแปรงฟันก่อนนะ
อ๋อได้เลยค่ะ
จ้า
อุ้ยทุกคนเก๋มากเขามีแบบว่าให้ทำความสะอาดช่องปากก่อนแล้วก็ทั้งบ้วนปากและแปรงฟันก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมมาแล้วค่ะทุกคนพร้อมแล้วค่ะ
มาเลยครับผม
ใจตุ้มตุ้มต่อมพี่เขาดูพร้อมมากเลยทุกคนตอนเนี้ยพูดได้ไหมว่าคิวต่อไปคือพี่อั๋นภูวนาถนะเนี่ยเอาจริงๆปะแต่คือหลายๆคนก็มาทำที่นี่หมดนะคนในวงการบันเทิงอะ แล้วทุกคนก็พูดกันว่ามึงจะไปสักคิ้วสักปากที่เนี่ยไม่ใช่จะหาคิวกันง่ายๆนะคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก2 ปีที่แล้วคือจองกันข้ามปีนะจ๊ะ
วันนี้สิ่งที่จะทำนะครับก็จะทำคือปรับปากให้ใสนะครับแล้วก็ให้บนกับข้างล่างสีใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับแต่อาจจะไม่ 100% นะครับคืออย่างนี้นะครับ เวลาสีที่ใช้นะครับถ้าใช้ปากเนี่ยเสมอกัน 100% สีมันต้องข้นมากแล้วก็ต้องหนามากถ้าข้นมากหนามากจำนวนเยอะมากเนี่ยเวลาหลังลอกออกมาแล้วปากมันจะเหมือนทาลิปสติกหนาๆไม่สวย นะครับ
ที่ตื่นเต้นสุดคือตื่นเต้นว่าอะไรรู้ปะจะไปเชียงใหม่วันที่18อะปากจะใช้งานได้ปะหมายถึงใช้พูดไงเพราะเราต้องไปเป็นพิธีกรไง
โอเคตอนนี้คุณเจมส์พูดไม่ได้แล้วครับผม15 นาทีนะครับ ครั้งแรกก็คือปรับใส่บริเวณขอบที่ค้ำๆนะฮะอันนี้หายค้ำแล้วอันนี้ก็จะเริ่มลงทั้งปากแล้ว โอ้สวยมากเลยครับหลงเลยครับผม ละสายตาจากคุณเจไม่ได้เลยครับ
พี่เขาบอกมันจะดูเข้มหน่อยชอบค่ะ
เอาละ
สีไหมค่ะ
ว้าย ยังไงคะ
อุ๊ยทำจมูกมาเหรอคะขอโทษค่ะ
สวยไหมอะไรเนี่ยก็ถ่ายคอนเทนต์อยู่แต่ว่าตอนนี้คือมาสักปาก
ค่ะก็คือจะบอกว่าขั้นตอนนี้คุณเจมส์ต้องงดใช้ปาก1 อาทิตย์เคยมีประสบการณ์นี่เราประสบการณ์ตรงไง
ว่าเป็นเพื่อนลูกได้ไหม1 อาทิตย์
อ๋อคุณแม่ไม่ได้สักไง
ใช้ไม่ได้เลยเหรอ
เพราะว่าจังหวะลงไม่มีปัญหาจังหวะขึ้นไอ้ปากนี่มันเปิดสะเก็ดมันเปิด
อ๋อ
ประสบการณ์ตรงแล้วประสบการณ์
จังหวะสวนเหรอ
ใช่จังหวะสวนหนึ่งอะไร
จังหวะสวน สวยไหมได้หรอ
สวยเดี๋ยวมันก็จะลอกอีก
ใช่ไหมนี่เนาะ
เพราะว่าบอกว่าเกมบอกอยากได้สีแดง
ใช่
สีแดง
คือพี่เขาก็บอกว่ากลัวมากว่าสีคุณจะตกใจเพราะว่าสีมันเข้ม
กลัวจะตกใจ
ไม่ตกใจเลยค่ะชอบ
พูดตรงๆนะที่ออร่าก็คือมาจากฝั่งสีปากร้านเรา
อันนี้เรื่องจริง
ใช่แล้วทุกอย่างดูออร่าหมดเลยหุ่นเหินดีเลยเห็นปะแล้วเดี๋ยวพอมัน drop ก็จะพอดี
แล้วเมื่อก่อนเจมสิวเต็มเลยสักสีปากปุ๊บสิวหาย
สิวหายเห็นไหมนี่เดี๋ยวหุ่นจะดีด้วยนะ
มาทำปากที่นี่มาสักปากที่นี่สักคิ้วที่นี่ก็จะยากลำบากในการใช้ชีวิตนิดนึง
ทำไม
ผมมันพังเนาะมันจะ แบบไม่เป็นทรงเท่าไหร่ แต่ว่าไม่เจ็บเลยพี่หอมตอนแรกเจ็บกดดันมากเจ็บเครียดมากแล้วเจ็บแบบนอนจับมือผู้ช่วยแบบคือเพราะเจมเป็นคนที่กลัว
คือถ้าคนเคยสักปากมาจะหลอกเพราะว่าเจ็บแล้วก็ไม่ติด
ก็ตอนแรกอะเจมไม่คิดเลยเรื่องสักปากเจมคิดในใจว่าไม่เป็นไรกูซื้อลิปแพงใช้ก็ได้อะไรก็ได้ที่แบบ
ไม่แต่ชีวิตมึงจะดีขึ้นตอนที่แบบรีบๆเราออกจากบ้านเลยอะ
แล้วแต่คืออะไรรู้ป่ะพอวันนั้นที่พี่หอมกับอีเฟิร์นมาคอมเมนต์ในรูปอะว่ามึงขาดอย่างเดียวอย่างเจมตอนเนี้ยคือเหลือแค่รูปสี ใจมันก็ฟูเลยครับว่าไม่รู้ว่าจะยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ และเราก็มาทำงานนะฮะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ดีเจเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์น้องๆ Love Sick 9คนด้วยปากที่เพิ่งไปสักมาเมื่อชั่วโมงที่แล้วเก่งเกินอย่างคนเนี้ยอะดู
ไอ้กล้องสีสวยมาก
แล้วดูไม่เจ็บไม่อะไรเลยเมายาวมากไปทำทำไมสักทำไม
ฮะ
ขอเบอร์หน่อย จะจองคิว
สวยเนาะ สวยมากรู้อย่างนี้สักปากก็จบแล้วไม่ต้องไปทำหน้าให้เหนื่อย ผู้ช่วยบอกทำหน่อยนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเจอน้องๆ Love Sick กันตอนนี้เราอยู่ที่ดีเจที่เมโลป๊อปแล้วเดี๋ยวมาอยู่ช่วงเมโลป๊อป Showtime แล้วก็ได้เจอน้องๆ Love Sick เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนเจอน้องๆกัน น้องๆมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่สัมภาษณ์น้องๆ Love Sick น้องๆกำลังมาละ ปากตึงมากตอนเนี้ยแต่ว่าโอเคเด็กเยอะมากเลยอะทำตัวไม่ถูกเลยเหมือนผอตอนนี้
ผอโรงเรียนเหรอ อันนี้คือนักเรียนพามาทัศนศึกษาเหรอคะ
จริงงงไปหมดเลย
นักเรียนผอเยอะมาก
สมุนวุ่นวาย9คนวันนี้แน่นอนอยู่กับอย่างที่บอกไปเลยนะฮะนั่นก็คือ Love Sick The Series เดี๋ยวเห็นความแสบความปวดแน่นอนดูจากหน้าตาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวให้ทั้ง 9 คนแนะนำตัวแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆชาว Mellow POP กันนิดนึงนะเชิญเลยลูกทีละคนเลยครับ
ครับสวัสดีครับสกายครับรับบทเป็นมาวินครับ
สวัสดีครับแอลมอนครับรับบทเป็นปุ่นครับ
ครับโอเคครับรับบทเป็นโน่ครับ
กิตครับรับบทเป็นเอิญครับ
สวัสดีครับโชคครับรับบทเป็นน็อตครับเปาครับรับบทเป็นปาล์มครับ
ครับ NJ ครับรับบทเป็นโอมครับ VJ ครับรับบทเป็นเปาครับดีดีครับรับบทเป็นฟิล์มครับ
อย่าลืมไปติดตามซีรีส์เรื่อง Love Sick 2024
วันนี้เจอน้องๆ9คนแต่ว่าเดี๋ยวไปหนังหน้าโรงกันต่อเพราะหนังหน้าโรงไป3คนมีใครไปบ้างนะลูก1 2 3เพราะฉะนั้นฝากติดตามพี่น้องด้วยนะคะขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แต่ละคน
นักเรียนผอซนยังคะ
ตอนนี้ฉันอยากตาย ตอนนี้นะฮะเรากำลังจะจบรายการนะเพื่อที่จะไปต่อกันอีกที่หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเจมมีไปหนังหน้าโรงต่อเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าวันนี้เดือดมากทุกคน วันนี้คือเดือดเลยค่ะมาจัดรายการกันต่อนะฮะหลังสักปากเสร็จก็คือทำงานกันแบบชุ่มฉ่ำเดี๋ยวไปเจอน้องๆ Love Sick กันต่อแต่เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นลารายการก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หนังหน้าโรงนะจ๊ะจบไปแล้วนะฮะสำหรับเพลงเพราะๆอย่างเพลงนี้เลยนะฮะกับเพลงที่ชื่อว่าชอบแต่เหมียวนั่นเองกับช่วงเวลา18:30 น.นะฮะต้องบอกเลยวันนี้อยู่กับดีเจเจมนะอยากที่บอกเลยฝากไว้ด้วยละกันวันนี้น้องๆน่ารักมากนะฮะมาเยือนช่องของเรามาเยือนคลื่นของเรากับ Mellow POP นะฮะแล้วก็มาเยือนเรียกได้ว่าช่วงรายการของเราด้วยกับ Mellow Pop Showtime ยังไงฝากติดตามด้วยละกันสำหรับ Love Sick 2024 นั่นเองนะก็เป็นซีรีส์วายในตำนานจริงๆเพราะนี่คือซีรีส์วายเรื่องแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้ปีนี้กลับมารีเมคครั้งหนึ่งน่าติดตามแน่นอนฝากด้วยละกันกับ Love Sick 2024 จ้า จบแล้วค่ะทุกคนไปค่ะเป็นการสู้ชีวิตอยู่นะพอสมควรพอเสร็จงานนี้ก็ต้องวิ่งงานนู้นไปสักปากมาแล้วก็ต้องมางานนี้อย่างเงี้ยยิ่งใหญ่อลังการวันนี้ทั้งวันเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยนะเป็นเครื่องการันตีกับบล็อกนี้เลยว่าน้องๆ Love Sick น่ารักมากแล้วก็สักปากกับร้านของน้องชายพี่ต้นหอมแล้วสามารถที่จะทำงานต่อได้เลยแบบไม่ต้องกลัวว่าจะทำงานไม่ได้เห็นไหมวันนี้เจมพูดตลอดเลยและเจมก็สามารถทำงานได้ตึงๆบ้างไม่ใช่ไม่มีอาการเลยมันก็ตึงๆบ้างปวดๆนิดๆแต่ถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้ไหวไหมไหวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปหนังหน้าโรงกันต่อจ้ะไปจ้ะ ไปกันต่อจ้า มาถึงหนังหน้าโรงเรียบร้อยแล้วค่ะ สู้ชีวิตไหมเพื่อนสู้ชีวิตไหม
ไปสักปากมา
สีปากเพื่อนสวยไหม
สวยมาก สู้ฉันต้องสู้ทาลิปปาก
อุ้ยเพื่อนสาวนี่นะคะทุกคนสมาชิกก็คือพีคกลับไปแล้วเพราะพีคถ่ายมาทั้งวันแล้ว เราก็เลยมาถ่ายรับช่วงต่อจากพีคนะคะตอนนี้ถ่ายมากี่คลิปแล้วเพื่อน
ถ่ายมาเยอะอยู่ประมาณ5-6 คลิป
จริงเหรอเหนื่อยไหม
เหนื่อยว่าเทปต่อไปเนี่ยมีเกรซนะก็คือเจมนี่แหละ
อุ้ย
ไม่ใช่น้อง
อันนี้ลูกชายคนใหม่ใช่ไหมคะน้องกีด นี่นะทุกคนบรรยากาศการทำงานของหนังหน้าโรง พี่เฮงก็กำลังเครียดๆกับการไฟอยู่ สีปากพี่สวยไหมรีวิวก่อน
สวยสีส้มหมอ
พี่ไปสักมา
อยากสักบ้างอ่ะ
ไปไหม
อยากสักสีชมพู
อันนี้ร้านของน้องชายพี่ต้นหอม
เราสามารถให้น้องแบบว่า react ตัว original ได้ไหม
สวยเนาะ
จะเป็นคอนเทนต์น่าสนใจ
ตัวแรกได้ไหม
ตัวแรก
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำหนังหน้าโรงกันแล้วนะจ๊ะอันนี้เป็นเฮดเลิฟโชคเป็นไง feedback ชิงช้าสวรรค์เนี่ยเราดีไหม
feedback ชิงช้า
หลังจากที่แบบเทปชิงช้า on ไปอะไรเงี้ย
ก็มีแฟนคลับเยอะขึ้นมากครับมีแบบว่าคนรู้จักขึ้นเยอะแล้วก็ทำให้มา Love Sick เนี่ยครับ
ตื่นเต้นไหมเอาจริงๆวันตอนเทปแรก on air แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแฟนคลับเยอะมากเลยอะไรเงี้ย
งงเหมือนกันครับตอนแรกผมคิดว่าแบบว่า ไม่ผ่านรอบแรกด้วยครับคือแบบไม่รู้ผมแค่แบบว่ามาเฉยๆตามที่ผมเรียกมา
แต่ก็คือหลังจากนั้นก็คือสนุก
ใช่ก็สนุกดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ถามได้ไหมรอบ final อะตอนที่พูดอะจริงๆมันต้องพูดว่าไง
คือแบบอยู่ดีๆมันก็ลืมครับ
จริงๆมันต้องพูดว่าไง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ค่ำคืนแห่งจักรวาล ธานีด้วยครับ
จริงเหรอคือยาวกว่านั้นเยอะเลยอยู่ๆมันก็ลืมมัน lost ไปด้วยความตื่นเต้นได้ปะแล้ววันนั้นอะไปดูที่สตูไง นั่งฉี่อยู่ข้างๆแล้วตอนที่นั่งอยู่ข้างคุณครูผู้หญิงท่านหนึ่งเอ๊ะจำไม่ได้ชื่ออะไร
คุณนัท
นั่นแหละแล้วก็คราวนี้พอนั่งอยู่ขึ้นมาก็นั่งดูแล้วก็พอตอนโชคพูดปุ๊บรู้เลยว่าอุ๊ยน่าจะตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยแต่ถือว่าแก้ปัญหาได้ดีนะก็คือสามารถละทิ้งสิ่งนั้นได้แล้วก็ทำต่อไปให้มันจบอะไรเงี้ย
เกือบตายแล้วนะครับ
ใช่ไหมมันแบบมันตอนนั้นมันเครียดด้วยเนาะมันกดดันด้วยเนาะมันเป็นรอบชิงแชมป์ด้วยเนาะ
ใช่ มันก็แบบเป็นรอบสุดท้ายของเพื่อนๆแล้วด้วย
อ๋อใช่เพราะว่าหลายๆคนก็ม.6แล้ว แล้วพี่โชคไปต่อไหนเนี่ย
ผมมศวครับ
ที่ไหนครับคณะอะไรครับ
คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมครับเอกการจัดการภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล
ไปเจอได้นะอาจจะเป็นเดือนคนใหม่ของมศวก็ได้นะมีอะไรจะบอกเพื่อนๆสังขะไหม
สุดยอดครับยอมครับ
แล้วมีอะไรจะบอกเพื่อนๆศึกษานารี
ศึกษานารีก็เก่งมากครับ ยอมครับ
อะไรนะ
แล้วพี่จะได้บอกโย
เออพี่ได้บอกโยธินไหม
เป็นกำลังใจให้นะครับ
เป็นกำลังใจให้โรงเรียนตัวเองแต่ว่าเอาจริงๆคือตอนนี้จีนก็คือจีนมอมาไง
จีนขึ้นปีหนึ่งเหมือนกัน
จีนก็ขึ้นปีหนึ่งเหมือนกันแสดงว่าทั้งจีนทั้งโชคคือออกพร้อมกันเลย
ใช่
โอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวเราให้น้องพักผ่อนเราไปถ่ายหนังร่วมกันต่อและเราก็ถ่ายเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ Love Sick
2024
เป็นไงน้องๆน่ารักไหม
ปากเธอมันเกินชั้นมากเลยอะปากเธอมันเกินไปอะก็เป็นคลิปหนึ่งวันนะคะขอบคุณที่ตามคุณเจมาตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนเย็นนะแล้วก็มาจบกันที่นี่ใกล้ไปใกล้มากใกล้มาก ขอบคุณที่ติดตามชีวิตเขาที่ดูเขามานะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Super Thanks ให้ด้วยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดอะไรคะ
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ